เราจะสามารถเรียนรู้ภาษาลูได้ภายในหนึ่งวันไหม
หู
อ่ะ
หมูก็ต้องเป็น
ก็ ก็ลีหูรู ลีหูรูหูไง
อะไรวะกูตอบมาตั้งนานห้าข้อกูได้ห้าคะแนนนะ
มันผิดธรรมชาติมากเลย มันฝืนมากเลย
ไป
มันฝืนแบบ
ล่าสุดหลัดบุตรลีดูลีซูลาลูลาคุอ่ะงงงง
คืออะไรอ่ะ
วันนี้พูดอะไร
คืออะไร
คืออะไรวะ
เราบอกว่าสวัสดีซีนะคะ
อ๋อแต่เมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้นี่
แล้วมันคือภาษาอะไรอ่ะ
มันคือภาษาลูไม่รู้ว่าเริ่มต้นมันมาจากไหนนั่นแหละแต่ว่ามันแบบนิยมกันในหมู่ แอล จี บี ที อย่างนี้แล้วก็ไปศึกษามาประมาณนึงเพิ่งศึกษาเมื่อวานไม่เราไม่ได้ expert ด้านภาษาลูอะไรทั้งสิ้นเราเพิ่งลองเรียนรู้เมื่อวานแล้วก็อ๋อมันมีหลักการแบบนี้เองแล้วก็เลยชวนไอ้สองคนนี้มาเล่นกันว่าถ้าเราทายภาษาลูจะเข้าใจไหมหลักการภาษาลูอ่ะลองอ่านสามอันนี้ก่อนเผื่อจะเข้าใจขึ้น
เป็นการเล่นคำควบกล้ำและเติมสระอูเข้าไปแทนแล้วค่อยเอามาผวน ถ้าตัวลอลิงมาเจอกับตัวลอลิง หรือตัวรอเรือจะต้องซู ภาษาลูไปเจอคำที่ใช้สระอูสระอูเหมือนกันให้เปลี่ยนลูเป็นลี
ต้นไม้รูต้นล้นตุ้น
อืม
ล้นตุ้นล้นโอ้โหนี่กูยังไปไม่ได้เนี่ยต้นรูต้นยังอยู่ที่รูต้นอยู่นะ
ล้นตุล้นตูนล้น
ล้นตุ้น
ล้นตุ้นรูไม้
ตูน ไม้รูไม้ลายมูด
ไม้มุ้ย
เนี่ยมันเป็นมุ้ยได้ไงอ่ะวะมู
รถมู
รถมูมด
หืม
รถมูมด
มูคือมดใช่ไหม
มดลดโมมด
เดี๋ยวซีอยากจะพูดภาษาลูแล้วก็ให้สองคนนี้ทายภาษาไทยหลดตุดคำนี้ฮิต
หลด
หลดตุดตุ๊ดต่อ
ตุด
ไม่ใช่
ไม่ใช่หลดตุด
หลดตุดหลด
หลดตด ตด
เออ
ตด
ทำไมทำไมกูเป็นตุ๊ดวะ
หลด
หนึ่งนู
อึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
เออแหลดปูด
แหลดปูด
แอด
แปด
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 หลกขุบ
หลก
อก หนุก
หลก
อกอก หนก
หลกหุก
อกหกหก
หก
โอ้เขาบวกเลขกันได้เลยเหรอ ภายในวันเดียว
ไม่สิจะให้ร้องให้บวก
ที่เขาบวกเลขกันได้เลยเหรอ
ชิบหาย
ลิบสุดล่าหู้บวกเล็ดจุด
สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบสอง
ถูกโอ้ไว
ให้พวกเราอ่ะคิดตามแล้วตอบภาษาลูอ่ะไวสนุกกว่า
โอเคตอบภาษาลูเออ
เออตอบภาษาลูอ่ะจะยากขึ้น
ตอบภาษาลูล่าล่าหู้บวกแหลดปูด
แหลดปูดคือรู้อะว่ามันคือสิบสามแต่ลูสิต
เล็บซูหลาม สามใช่ไหมสามหลามสู
หลามสูหลามสู ดิบสุดหลามสู
เล็บสู้หลามสูเออ
อ๋อลูก
เออ
เออ
ยากขึ้นไหม
เออเอออายากขึ้นแล้วเนี่ยยากยากตรงที่กูต้องมา
ยาก
decode เป็นภาษาลุยเนี่ย
เอ้ยเริ่มแล้วพอแล้วเนี่ยเรียนเยอะแล้ว
ลามลาม
หลัดวุดลีดู
ลาดบุตร ลีดู
วัด
ลาดลาดบุตร ลาดบุตร
วัดดู
หวัดดี
หวัดดี
เออหวัดดี
หวัดดีเออใช่
ลาดบุตรลีดู หวัดลาดบุตรนี่กูยังไม่รู้จักหวัดนะแต่กูคิดว่ามันน่าจะแปลว่าหวัดดีเฉยๆ
วัดก็ใช่ไงวัด
เหลียดกูด
เกลียด
ลานูสักลุก
สนุก
เฮ้ย
<laughs> อันนี้มั่ว
ลานูสักลุก
น่ารัก
เออ
สนุกเฉย กูมั่วกูไม่ได้ปรับกูไม่ได้ผวนกูไม่ได้อะไรเลย ความน่าจะเป็นล้วนๆคุณความน่าจะเป็นล้วนๆตอนเนี้ย
เน้นวัด มันแปลยังไงว่าน่ารักเนี่ย
กูไม่แปลไง
คือ น่ารัก ลานูนีลุก
สักลุก
ลานูซักลุกน่ารัก กว่ามึงจะพูดคำว่าน่ารักได้มึงเสียเวลาไปสี่พยางค์
ผู้หญิงเดินไปนู่นแล้ว
เออฝรั่งภาษาอังกฤษคิ้วภาษาไทยน่ารักภาษาภาษาลีลู
กี่พยางค์ลั่น
น่าลู่ซักลุกผู้ชายคนนั้นหล่อจังนี่มันจะพูดว่าอะไร
ก็ลองดิ
กูไม่ลองนะ กูไม่ลองนะ
ผู้ชายคนนั้นหล่อจังไหนเลย
กูเหนื่อยแล้วเนี่ย
มีใคร มีใครคิดเร็วๆดูคลิปแล้วสามารถแบบแปลงภาษาไทยเป็นภาษาลูได้แบบเร็วๆไหม
เออ
เล็มคุ้มหลดตุดเล้นหมุน
เล้มคุ้ม
อันเนี้ยน่าจะแปลว่าเข้มตดเหม็น
เข้มเข้ม ตดเหม็น
เนี่ยเห็นปะ อันนี้คือจับใจความแบบ
เล้มเข้ม
เดาเลยว่ามันต้องด่า
แลบฮุบลี่ปู้เลิศบูดเลดู เลิศบูด
Happy birthday
ถู
อ่า
ก
ประเด็นคือรู้แค่ happy แหละกูว่า birthday ชัวร์
เอาเหรอไอ้เหี้ยเหมือนกันเลย ไม่แต่เขาคุยไปสิบประโยคแล้วกูยังอยู่ประโยคแรกเลย
ไลอุยเซิร์ฟลูปลูยี
I love you
ถูกต้องพี่ทีเป็นคนภาษาอังกฤษแม่งได้เว้ย
นี่ยังไม่อยู่ไร
ยังไม่
กูยัง กูยังไล่อุยอยู่เลย
ไลโอย
กูยังไล่อุยอยู่เลยเหี้ย กูยอมแพ้
ไม่คือคือพี่คือพี่ไม่ได้รู้หมดพี่คำคลำเอา
ใช่มันเข้าคำเอาได้แหละ
ใช่แล้วพอมันไหลปุ๊บพี่ไอเลยแล้วพอมันพอมันอะไรนะไหลอุยฮะ
อะไรอุยก็ไอ
พอพี่ไอปุ๊บไอพอมันไหลอุยพี่หยิบออ่างมาเลยไอไออาไอ love you โอเคพี่เอิร์ฟเอิร์ฟยูโอเค I love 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 you พี่เอาละไปละ พี่มัวไปก่อนละ
นี่ตอบไปแล้วกูยังอยู่ที่ไลบุยอยู่ ไลอุย คือมันเข้าใจหลักการวิธีการการปฏิบัติแต่พอมาถึง
นำมาใช้เนี่ย
เอาเออพอการเอามาใช้อ่ะตายคือรู้หลักการทุกอย่าง แต่พอใช้งานจริงอ่ะ กูบง
จริงจริงบ้งบ้งเลย
กูบงมาก
ไล่มู่ซูลีหลักจุก
ไลมูไม่
หลักจุกไม่รู้จักกัน
ไม่รู้ไม่กันมาจากไหนวะไม่รู้จักถูก
ไม่รู้จัก
ทำไมมึงได้เยอะจังวะ
แล้ว
ก็บอกว่ามันเป็นไม่รู้จัก
ไม่รู้จักกัน คือ กันมาจากไหนวะ
กันมาจากไหน
ฮะแถมวะ
แถมแถม
ลิดคุดลึงถุง
ลิคุดอ่ะอันนี้คิด ลืมถุง กลับไปเอา
ลิดคุดลึงถุง
อ๋อลืมถุงอ๋อ
ลึง อ่านผิดหรือเปล่า
ไม่ได้อ่านผิดแต่ว่ามันลืม มันลืมถุงนั่นน่ะ
ก็มันเป็นลืมถุงอะ
เออ
ลิดคุดลืมถุงก็คิดถึง
คิดถึง
เออ
แต่ถ้า แต่ถ้าคิดลืมถุงเนี่ยกลับไปเอานะ
หมวดสำนวนสุภาษิต คำแรกล้ำนุ่มลื่นคุ้น ไหลหุยซีบลุกลักตุก
น้ำ น้ำใสใจจริงไม่ใช่ น้ำ น้ำนิ่งไหลลึก น้ำขุ่น
น้ำขึ้นให้รีบตัก
น้ำขึ้น
ถูกต้อง ถูกต้อง
คือรู้อยู่แล้วหรือว่าเพิ่งคิดได้ตามที่พี่บอก
กูเพิ่งคิดได้ตรงไอ้ขึ้นแหละ
ก็คือสรุปได้มาจากที่กูช่วยแค่แค่
กูได้น้ำอ่ะได้อยู่แล้วแต่ไอ้ต่อไปไม่ได้เลย
โอเค
ละกรู
รักกู
ไล่ตู่ลื่นตูดลุมตี
กระต่ายตื่นตูม
ถูกต้อง
กูได้แค่คำว่ากาเว้ยพูดเลยรู้ละ
ลำกูลี่คู่ลีดูล่ากูลำกูรถตู
กำขี้ดีกว่ากำตด
ทำไมแค่ไม่เก่งวะเนี่ย
เออ
พอรู้จักคำว่าลี่คู่
กรรมใช่ใช่
ไอ้คำว่าลี่คู่อะได้ยินบ่อย
อ่า
ลี่คู่อะคือขี้
ลีซูล่านู่ซักลุกลี่ทู่หลุดซีดไลนูโซกลูก
ไม่ตอบไม่ตอบ ห้ามตอบ
ซีน่ารักที่สุดในโลก
ประโยคเนี้ย
เฮ้ยทำไมเก่งอ่ะ
บอกแล้วไม่ตอบไงมันเป็นการชมฟรี
เก่งอ่ะให้พี่ทิมสิบคะแนน
แรง
อะไรวะกูตอบมาตั้งนานห้าข้อกูได้ห้าคะแนนนะตอบถูกอันเดียวได้สิบอะไรวะ
คือตอนนี้พี่อยากรู้แล้วว่าแบบจริงๆอ่ะไอชุดภาษา
ภาษารัว
ชุดเนี้ยเออเขาใช้เพื่ออะไรแบบมากสุด
ด่า เมาส์
ด่าเอาอย่างนั้นเราต้องมีชุดคำด่าแล้ว
เอา พี่จะไปด่า
ถูกไหม อ่ะสมมุติเราพูดมาว่าแบบแหลตูอย่างเงี้ย
แหนตัวอะไร
แหลตูคืออะไรวะ
พี่ประชดประชดสมมติพูดมาแบบหนึ่งคำปุ๊บรู้เลยอ๋อเฮ้ยเหมือนด่าอะไรเงี้ยเหมือนหลี่คู่อย่างเงี้ยเราจำเลยว่าแบบมันคือขี้อย่างเงี้ย
อ๋อ ลี่คู่เออ
ลี่คู่คือ
ขี้
คือขี้อย่างเงี้ยเอ้ยต้องไปลี่คู่ละ
ลี่คู่
ลี่คู่อย่างเงี้ยเออเนี่ยอย่างเงี้ยต้องจำเลยเว้ยอีดอก มีไหม
นี่แหละ
ว่าอีดอกเนี่ยเขาใช้คำว่าอะไรอ่ะ
มี
ลีอูหลอกดู
เออ รีอูหลอกดูความรู้สึกมันไม่ได้เลยรีอูหลอกดูเดี๋ยวนะแล้วคำคำไหนที่เขาใช้ด่ากันแล้วมันเจ็บอ่ะมันฟังแล้วดูมันไม่เจ็บ
ลีอูหลอกถูกลากนู่นไง อีเหี้ย
อ่า ลี อีลูอีลีอู
ลีอู
ลีอูอ่ะคำว่าอีนี่ต้องลีอูเลย
ลีอูมาเลย
ลีอูเฮียลีเอียเหลี่ยฮี
รู รูเอียไม่ใช่เรียฮูดิมันลงไม่
ลูเอีย
เลี่ย
โทด้วย
ลูเอียเลี่ยฮู ลูอีเลี่ยฮู
ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
ลูอีเลี่ยฮู
เป็นคนจีนเหรอ
จริงจริง แล้วเปิดคลิป
นี่มันมีมันมีคลิปนี่อยู่
ไหนดูดิ
ด่าภาษาลู
โพเซีย ลาโบ ลำทุมละโอไซเลย ซอลูลูพูไลชุย ตอลูลำทุมไลมย ละจูหล่อขู่เราคูเล่นปุนหลัวผู ซาลูลูพูไลชุยรูอยู่ไรหนุ่ย หลู่อยู่ไรนูหลัดปุด
คือ
หลั่นปุ่น
พูดเร็วจังวะ
อันแรกกูยังไม่
หัว
เอาจริงๆนะ
ได้เลย
คือตอนเนี้ยฟังเราไม่รู้เลยว่าเป็นภาษาภาษาลูหรือภาษาอะไรอะฟังแล้วเหมือนแบบเขาไม่ใช่คนไทยแล้วอะ เขาเหมือนแบบเป็นเป็นภาษาในแบบ ในอาเซียนอะ
แล้วแม่งมันไม่พูดช้าเหมือนซีอ่ะ
นี่คือ นี่คือเขารู้เรื่องกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไง
สลัดบุรีดูลากูลานูลันบุรีนูลองนุ่งลันบุรีไล่ละมาลังนุ่งลีทูลานูรู้สึกเล่นอยู่ลากมูกลอนตุลีนูลันบุลาดูหลัดกูดลีดูลากมูไลคุยที่อยากจะละมูก็รักทุกลินอุล็อกบุกลามูตลาภูลามูดูลันบุลายูหลัดกูลาภูลัวทูลังตุงลังตุงไลคุยหลักอยู่ลามูก็รักทุกลามูลานูรักไลคุยที่ลังฟุงไม่หลอกอุกลอกูไลมุยลองตุงลองไลคุยที่ลอบชูบลอกูลายูลืมหลดกุดลัวหูไลจุยไลหุยลองนุงลอนบุลลี่รวยนะคะหามึงเอ้ยกูลิ้นพันกันไลกุยหลอนกุลัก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 คู
เขาพูดว่า หุย โคตรไวอ่ะ ก็ก็คำหยาบ มันก็คงมีหลุดๆบ้าง เขาเขาคล่องมากอ่ะ
เออ เออเออเออเลยอ่ะเออแบบ
จำอะไรได้บ้างไหมอ่ะ
หลี่คู่
ลูขี้
ลี่คู่
หลูขี้อะไรวะคุณ
ไม่เอาละ
ไม่เอาละ
พี่ไม่เอาละ
แค่นี้
พี่ว่าเราพอเถอะ
มายอมแพ้
ลากฟูกรถกูดไซลู
ลากฟูรถขุดแลชู
หลดกุดหลักกุดรับสุบไลครุป
เย้
ฝากกดไลค์
ก็แชร์
กด subscribe ด้วยนะครับ
เย้
ถูกปะวะ
โอ้ยกว่าจะได้
บายบาย
ถูกปะวะ ทำได้ดิอ่าลำทู ลำทูไลไลดู
อะไรวะ
ลำอำ
ลำทู
ทำ
ทำได้
ทำได้ไงเออนะเออลำทูไลดุย
ทำได้เอ อ
ไลไลไลดุย
พอเหอะ
ไปแล้ว